ในคลิปนี้พี่เจฟลีจะมาสร้างสวนสัตว์ zoochosis ใน อี พี ที่สาม มาดูกันนะครับว่าสวนสัตว์แห่งนี้จะหลอนและน่ากลัวขนาดไหน ก็รับชมคลิปก่อนอื่นอย่าลืม กดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับพี่เจฟลีด้วยนะครับทุกคน เรามาดูสวนสัตว์แห่งนี้กันนะครับว่าจะน่ากลัวขนาดไหน Let's go สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับเราก็จะมาสร้างสวนสัตว์ zoochosis นะครับทุกคนหรือว่าเป็นสวนสัตว์สุดหลอนนั่นเองนะครับเป็น อี พี ที่สามแล้วนะครับทุกคนอ่า โอเคครับ และนี่ก็คือสวนสัตว์ที่เราจะสร้างนะครับ ตอนนี้คือสวนสัตว์โคตรเงียบเลยนะครับ เราจะต้องมาเพิ่มสวนสัตว์ใหม่ อันนี้คือเป็นตรงที่ต้องซื้อ ticket นะครับ หรือว่าซื้อตั๋วเข้าไปข้างในครับอ่าอยู่ตรงนี้เลยเออมีใครอยู่ไหมเนี่ยงั้นพี่เจฟลีจะมาซื้อบัตรตรงนี้เองแล้วกันโอเคส่วนด้านทางนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ยังไม่ใช่สวนสัตว์นะอ่าพอเข้าห้องน้ำเสร็จอ่ะจื๊บเราก็จะเดินมาตรงนี้ แล้วก็อ่านี่ก็คือห้องซื้อของฝากโอ้มีตุ๊กตาช้างด้วยครับ แล้วก็มีตุ๊กตากวางด้วยเอ้ยไม่ใช่กวางสิอ่า giraffe นี่ โอ้ตุ๊กตา giraffe มีจระเข้แล้วก็มีตุ๊กตาช้างโอ้มันดูน่ารักเหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่าพนักงานพนักงานขายไม่มี โอเคครับ เรามาเข้าสวนสวนสัตว์กันเลยนะครับ นี่ก็คือเป็น เออโอ้เป็นตู้ปลานะครับ ทุกคนโอ้ยมีปลาด้วยโอ้แต่ว่าเราจะเอาอะไรมาปล่อยดีครับในนี้ เป็นตู้ปลาที่ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ ทุกคนในนี้นะอ่านี่ไงนี่ไงเฮ้ยมีปลาทะเลด้วยโอ้ยสวยงามจังเลยนะเนี่ยเอออ่าแล้วนี่ก็คือตู้ปลายักษ์ครับทุกคนโอ้โอเคเดี๋ยวพี่เจฟลีจะขอเข้าไปหน่อยอะจิ๊บอ่าเข้ามาในตู้ปลาแล้วนะครับ ทุกคนเราจะเอาสัตว์มาปล่อยในนี้อะไรบ้างที่อยู่ในน้ำได้บ้างเอ้ยฉลามฉลามนี่อ้าวเฮ้ยไปไหนอะฉลามเอ๊ะเอ๊ะ ฉลามหายอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้วฉลามเฮ้ยมันอยู่นี่ครับทุกคนอ่าฉันจะออกไปจากที่นี่ช่วยเอาฉันออกจากที่นี่ไหมฉันรู้สึกว่าอึดอัดมากเลยโอ้เจ้าฉลามมันจะออกมาครับ มันอยู่ข้างในนี้โอ้โหมีฉลามด้วยอะส่วนฝั่งนี้เราจะปล่อยอะไรเอ่ย ก็จะมีแพนด้ามีฉลามมีกวางเอออะไรบ้างที่อยู่ในน้ำได้บ้างจระเข้จระเข้ อ่านี่ตรงนี้ก็จะปล่อยจระเข้ครับทุกคนฮึบอ่าอยู่ไหนอ่านี่ไงนี่ไงจระเข้ของเราอยู่ตรงนี้มองเห็นแต่หัวของมันอ่านี่ไงนี่ไงจระเข้ โอ้ตรงนี้ก็จะเป็นฉลามทุกคนแต่ว่าฉลามมันแปลกมากเลยมันจะออกมาข้างนอกอ่ะ เออเอาฉันออกไปหน่อยได้ไหมฉันไม่ชอบน้ำเท่าไหร่เอ๊ะแกเป็นฉลามประเภทไหนวะเนี่ยฉันคือฉลามกินเนื้อมนุษย์โดยเฉพาะโอ้ยตัวนี้มันขู่แล้วครับทุกคนมันขู่เรานี่แน่ตีไปหนึ่งทีโอเคตรงนี้เราก็จะปล่อยจระเข้แล้วก็ฉลามไว้นะครับเอ๊ะตรงนี้มันยังตู้เล็กอยู่ ยังไม่สามารถปล่อยได้ครับ มาตรงนี้กันต่อครับทุกคนอู้ยตรงนี้ตู้ใหญ่มากเลยนะครับทุกคนนี่นี่นี่โอ้มีสองชั้นด้วยฝั่งนี้ก็จะมีตู้เหมือนกันแต่ว่าตู้เล็ก แต่ตู้นี้ใหญ่มากๆเลยนะครับโอ้โหนี่มันเป็นสองชั้นเลยอ่ะเข้ามาในตู้หน่อยละกันโอเค เรามาปล่อยอะไรไว้ในน้ำดีครับทุกคนอ่ะ ขอเป็นเจ้า penguin ละกันอ่ะนี่ปล่อย penguin ในน้ำเออนี่ไงนี่ไงเอ้ยสวัสดี penguin โอ้ penguin อยู่ในน้ำด้วยเออส่วนตรงนี้เราจะปล่อยอะไรในน้ำดีครับ ปล่อยอีกสักหนึ่งตัวละกันมันมีแต่ตัวที่อยู่ในน้ำไม่ได้อ่ะอ๋อรู้ละเจ้า hippo ละกันนี่แน่นี่แน่อ่านี่ไงครับทุกคน hippo โอ้โหดู hippo ดูตัวใหญ่มากๆโอ้ยบังชันโอ้ย hippo นี่คือบังไอ้เจ้า penguin มิดเลยนะครับมองเห็นแต่ขามันอ่ะอ่าปล่อยไว้นี่ละกันสำหรับเจ้า hippo ครับเป็นตู้ที่ใหญ่มากๆนี่ไงนี่ไงเจอแล้วหวัดดี hippo เอาฉันออกจากที่นี่ได้ไหมฉันไม่ค่อยชอบน้ำเท่าไหร่เนาะโอ้โห hippo อยู่ในน้ำกับปลาไปเลยครับโอเค อ่าถัดมาถัดมาไปฝั่งไหนดีโอ้ยอันนี้ก็ตู้ใหญ่ครับทุกคนนี่ไงอู้อีกหนึ่งตู้นะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะปล่อยอะไรดีแล้วครับเพราะว่า มันมีแต่สัตว์ที่อยู่บนบกอะทุกคนในน้ำไม่ค่อยจะมี hippo ก็ปล่อยแล้วจิงโจ้หมาป่ากอริลลาม้าลายช้างอะงั้นก็ขอปล่อยเอ่ออะไรดีเอาปล่อยหรือว่าปล่อย เอาเป็นฉลามแล้วกันอะปล่อยฉลามในตู้นี้แล้วกันนะครับนี่โอ้โหฉลามอุ้ยฉลามไม่ค่อยอยู่นิ่งเลยอะ มันจะออกมาตลอดครับโอ้ตู้นี้ก็เป็นตู้ฉลามนะฮะ เรามาออกไปข้างนอกกันดีกว่าครับทุกคนข้างในน่าจะมีประมาณนี้ตู้คือเต็มหมดแล้วว่าทุกคนอ่าโอเคเปิดข้างนอกเลยใช่ไหมอ่าจริงด้วยนี่ไง ข้างนอกนะครับตรงนี้คืออะไร ตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรือยังไม่ใช่สวนสัตว์อ่านี่ไงครับทุกคนมันจะมีแผนที่ด้วยครับนี่ไง แต่ว่าเราสามารถจัดเรียงได้ด้วยตนเองเลยนะครับงั้นพี่เจฟลีขอมาฝั่งนี้ก่อนเลยนะครับเอออันนี้ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วฝั่งนี้โอ้โหนี่ไงนี่ไง อันนี้คือก็จะมีของเล่นเพียบเลยนะครับอ่ะขอเข้าไปหน่อยฮึบนี้จะมีของเล่นตรงนี้ด้วย โอเคตรงนี้คืออุ้ยมีมีนี่ด้วยครับทุกคนสามารถปีนขึ้นไปได้ด้วยน่าจะเหมาะกับลิงมากกว่านะครับที่อยู่ด้านบนอ่ะงั้นพี่เจฟลีขอปล่อยเจ้าลิงแล้วกันนะครับเจ้าลิงอยู่ไหนเอ่ยลิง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 กอริลลากอริลลากอริลลาอยู่ไหนอันนี้ไงฮึบอ่า โอ้กอริลลานี่ไงอยู่ตรงนี้เลยโอ้โหเตรียมเล่นโหนเชือกไปเลยนะครับส่วนตรงนี้เหรอด้านบนตรงนี้ขอเป็นเจ้าหมาป่าแล้วกันอ่านี่มีกอริลลาหมาป่าส่วนพื้นข้างล่างตรงนี้แล้วก็พี่เจฟเลยขอเพิ่มเจ้าแรดละกันนี่อุ้ยตัวใหญ่เกินเดี๋ยวนะแรดอยู่ตรงนี้ได้ไหม อ่าโอ้โหแรดยักษ์โอ้โหตัวโคตรใหญ่นะครับนี่สูงเท่ากับอันนี้เลยนะครับโอ้อะแล้วก็ปล่อยเจ้าแพนด้าแล้วกันอ่านี่ไงเฮ้ยอะไรวะเนี่ยมันจะเล่นด้านบนนี้เฮ้ยมันเล่นตรงนี้ครับอะไรวะเนี่ยอ่ามันเหวี่ยงไปมาอยู่เออโอเคอ่ะเล่นไปเล่นไป มีแพนด้าอยู่ตรงนี้ แล้วก็ปล่อยอีกปล่อยอีกแล้วก็มีเจ้าสิงโตอ่านี่มันจะกินกันปะเนี่ย <laughs> มีสิงโตด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้ด้านหลัง ตรงนี้ก็จะปล่อยหมูอ่า ส่วนตรงนี้ก็จะปล่อยเป็นเจ้า giraffe หน่อยละกันเอาชื่ออ่าโอ้โห นี่ขนาดแค่ตรงนี้นะครับเยอะเลยนะครับมีอะไรบ้างวะเนี่ยก็จะมีกอริลลาหมาป่าหมู giraffe แรดเจ้าแพนด้าแล้วก็สิงโตนะครับทุกคนนี่โอ้โหคือแบบเพียบเลยนะครับอ่ะ ถัดมานะครับโซนถัดมา ก็จะเป็นฝั่งนี้ อันนี้อันนี้ก็จะกว้างหน่อยนะครับทุกคน อันนี้ขอปล่อยเป็นเจ้าแกะไม่เออแกะตัวนี้ก็แล้วกันนะเพื่อนอืมอ๋ออู้มันร้องด้วยคนแต่ว่ามันไม่มีเสียงมันร้องด้วย ช่วยฉันออกจากที่นี่ได้ไหมอ่ะเออฉันไม่มีเพื่อน หาเพื่อนให้ฉันหน่อยได้ไหมอ่าโอเค ถ้านายต้องการเพื่อนได้เลยเพื่อน เดี๋ยวเพิ่มให้อันไหนฮะกวางกวางนี่กวางยังไม่ได้ยังไม่มีครับ ก็จะเพิ่มกวาง เพิ่มช้างอ่านี่ไงอู้ช้างโอ้โหมีอะไรให้มันกินบ้างเนี่ยช้างเราไม่มีกล้วยให้มันกินเลยครับอ้อยก็ไม่มี ส่วนตรงนี้วางอะไรดีม้าลายฮึบนี่แล้วก็หมาป่าไปละจิงโจ้ด้วยอาจืบนี่ แล้วก็ hippo เพิ่มละ แล้วก็จระเข้ก็เพิ่มละเรียบร้อยครับทุกคนน่าจะหมดละแพนด้าหมูสิงโต อ่าประมาณนี้ครับทุกคนนี่นี่คือสวนสัตว์ของเราโอ้โหแบบว่าจัดแบบว่ารวมๆกันเลยครับทุกคนนี่เลยนะครับโอ้นี่คือแบบว่าร่างปกตินะครับอ่าวันนี้ครับเออมีอาหารให้ไหมเนี่ย ฉันอยากกินอาหารเอาอาหารฉันกินหน่อยได้ไหมเออเอออาหารเหรออืมไม่มีอ่ะแต่ว่าตรงนี้ที่จริงเขาบอกว่ามันเป็น มันเป็นแบบว่ากรงของเสือนะครับเนี่ยควรจะปล่อยเสือสิงโตแต่ว่าเราปล่อยตรงนู้นนะครับทุกคนนี่ไงสิงโตที่จริงเรามาปล่อยตรงนี้ละสิงโตของเราอ่ะโอเคนี่เลยนะครับทุกคนมาเดี๋ยวเราจะทำให้สวนสัตว์แห่งนี้นะครับกลายเป็นสวนสัตว์ปีศาจอ่า โอเคเดี๋ยวพี่เจฟลีจะทำให้พวกมันกลายพันธุ์ทั้งหมดเลยนะครับฉันได้รับคำสั่งมาจากหัวหน้าของฉัน ให้มาตามล่าสัตว์ต่างๆในสวนสัตว์แห่งนี้ฮ่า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 ถึงเวลาของซูโคซิสแล้วฉันจะทำให้สัตว์แห่งนี้กลายเป็นปีศาจให้หมดเลยฮ่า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 ณตอนนี้นะครับมาแล้วครับสำหรับเจ้าปรสิตครับทุกคนอ่าเตรียมพร้อมปรสิตกำลังจะเข้าไปกินสัตว์ต่างๆในสวนสัตว์แห่งนี้แล้วเฮ้อนี่ขอกินเจ้าจิงโจ้ก่อนเลยละกัน <laughs> โอ้โหจิงโจ้โดนกว่าเพื่อนเลยโอ้โหออกมาเป็นจิงโจ้ซูโคซิส <laughs> โอ้โหอยากโหดเลยนะครับทุกคนโอ้โหโอเคมามาปรสิตตัวถัดมาแต่พี่เจฟลีจะขอเอาปรสิตมาผสมพวกมันให้หมดเลยนะครับทุกคนโอ้ตัวแรกของเราออกมาก็เป็นเจ้าจิงโจ้คือน่ากลัวเลยนะครับโอเคตัวถัดมาของเราก็จะเป็นเจ้าม้าลายครับอ่าปรสิตออกมา ชึบ มาผสมกับเจ้าม้าลายปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่โดนไม่โดนปึ๊บปึ๊บชึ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 บผสมผสมผสมเออไม่ผสมกับเจ้าม้าลายออกมาเป็นชึบ ม้าลายซูโคซิสโอ้โหดูน่ากลัวมากๆเลยนะครับนี่ อ่าถัดมานะครับก็จะเป็นเจ้ากวางเฮ้ได้เวลาผสมปรสิตเข้าไปในเจ้ากวางนี่โอ้ บอย ออกมาเป็น เฮ้ปีศาจกวางซูโคซิส อ่าถัดมาก็จะเป็นเจ้าช้าง ได้เวลากลายร่างเจ้าช้างฮึบนี่ ออกมาเป็นช้างซูโคซิสโอ้โห ตัวใหญ่ที่สุดเลย และอีกหนึ่งตัวของเราครับก็คือโอ้ยอะไรวะเนี่ยเอ้ยฉันอยู่ตรงไหนช่วยฉันหนีหน่อยได้ไหมโอ้ยไอพวกนี้น่ากลัวเหลือเกินอ่าอย่าเพิ่งกลัวนะเพื่อน ฉันจะทำให้แก กลายเป็นปรสิตนี้โอ้ไม่ เฮ้เฮ้เฮ้ และแล้วฉันก็กลายเป็น ปรสิตปีศาจเฮ้ฉันคือแกะซูโคซิสโอ้โหและนี่ก็คือเจ้าแกะซูโคซิสครับโอ้ดูน่ากลัวมากๆเลยแกะเหมือนกับแมงมุมครับมีขาเยอะเลยนะครับมา ส่วนฝั่งนี้นะครับทุกคนก็จะมีอาจืบหนีอ่าโอ้มีแพนด้ามีเจ้าสิงโตครับทุกคนนะจะขอเอาปรสิตโยนเข้าไปก่อนแล้วก็จับผสมพันธุ์เลยฮึบนี่ ออกมาเป็น สิงโตซูโคซิสอ่านี่คือสิงโตซูโคซิสโอ้โหตัวถัดมาคือเจ้าแพนด้าครับ จับเข้าไปผสมพันธุ์เลยได้ไหมปึ๊บปึ๊บเอาไม่โดนไม่โดน ทำไมผสมพันธุ์ไม่ได้เอ่ยมาใกล้ๆหน่อย ฮึบแล้วก็เออไม่ได้ไม่ได้ชึบผสมพันธุ์แพนด้าอึ๊บอึ๊บอึ๊บเอาไม่โดน ได้ไงวะเนี่ย อ่ะงั้นต้องใช้วิธีนี้ครับทุกคนยิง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 ในออกมาเป็นโอ้โหตัวใหญ่มากๆครับแพนด้าซูโคซิส นี่คือร่างสมบูรณ์แบบของฉันโอ้ยตัวถัดมานะครับ ก็จะเป็นเจ้าแรดอ่าแรดซูโคซิส ขอผสมพันธุ์หน่อย ปึ๊บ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 ชิบผสมพันธุ์ตึ๊บ ออกมาเป็น ฉันคือ แรด ซูโคซิสฮ่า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 โอ้โหมีเจ้าแรดซูโคซิสด้วยโอ้ยดูอาปากเลยโอ้ยน่ากลัวมากๆนะครับอ่ะ ต่อมาด้านบนของเราก็จะมีเจ้าหมาป่าอยู่ตรงนี้ อ่าเพิ่มเจ้าหมาป่าไปเลยครับทุกคนฮึบไหมหมาป่าของเรายังไงเอ่ย ออกมาเป็น จืบหมาป่าซูโคซิสโอ้โห นี่คือสวนสัตว์ปีศาจของจริงครับส่วนด้านหลังตรงนี้ก็จะมีเจ้าหมูอ่ะ ขอผสมเจ้าหมูไปเลย ชืบฮ่า ไงเจ้าหมูของเราออกมาเป็นหมูโซโคซิสนี่ ส่วนด้านบนนะครับที่อยู่ตรงนี้ก็จะเป็นเจ้ากอริลลาครับผสมเข้าไปผสมผสมปึ๊บอ่าโอเคโดนละ เออแล้วเนี่ยมันต่อยมันต่อยพี่เจฟลี ออกมาเป็น กอริลลาซูโคซิส และตัวสุดท้ายของเราที่อยู่ตรงนี้ก็คือเจ้า giraffe ครับผสมเลย ผสมหน่อยผสมหน่อยชึบชึบไหม โอ้ยออกมาเป็น นี่ giraffe zoochosis อ่าเรียบร้อยนะครับสำหรับสวนสัตว์ข้างนอกของเราแล้วก็จะมีข้างในอีกครับทุกคน ข้างในของเราเข้าไปตรงไหนเอ่ย ข้างในข้างในข้างในเดี๋ยวพี่เจฟดีขอเข้าไปข้างในก่อนนะครับขอไปผสมพวกมันให้กลายเป็น zoochosis ก่อนดีกว่า ตรงนี้ก็จะเป็นเจ้า hippo แล้วก็ penguin ครับทุกคนโอเคเราจะทำให้มันกลายเป็น zoochosis ทันทีเลย อ่าขอเริ่มจากเจ้า hippo ก่อนเลยครับอึ๊บอึ๊บอ้าวผสมผสมอึ๊บเอาติดติดติดอะไรพวกเนี้ยอ่ะขอลอง penguin หน่อยได้ไหมไม่ได้ครับทุกคนติดติดไม่รู้ว่าติดอะไรเหมือนกันครับอ่ะ อะไรวะเนี่ยอึ๊บอ่ะผสมไปกับ penguin ฮึบไป ตัวถัดมาของเรานั่นก็คือ penguin zoochosis อ่าอ่าอ่าได้เวลากลายเป็น penguin ปากสีแฉก ตัวถัดมาของเราก็จะเป็นเจ้า hippo ครับทุกคน hippo zoochosis จะผสมพันธุ์เลยฮึบฮึบฮึบอ่าไม่โดนไม่โดน อ่ะผสมพันธุ์หน่อยเพื่อน ผสมพันธุ์หน่อยเออ ผสมพันธุ์ยากจังเลย ฮึบติดกระจกอีกละ เออมันติดกระจกครับทุกคนอ่ะตรงนี้ได้ไหม ชุดผสมผสมเออได้สักทีทางออกตรงไหนเนี่ยอึ๊บโอเค ออกมาเป็น hippo zoochosis นี่เลยโอ้โหในตู้กระจกก็ยังมีนะครับและสองตัวสุดท้ายของเรานะครับก็คือเจ้าจระเข้แล้วก็ฉลามครับโอเคพี่เจฟลีขอผสมพันธุ์กับเจ้าจระเข้ก่อนเลยกันนะครับทุกคนเอาปรสิตมา อ่ามาสิงร่างจระเข้หน่อยกินไป จระเข้กินไปเออนี่โดนแล้วโดนแล้วเป็นไงออกมาเป็น ออกมาเป็นฮึบโอ้ จระเข้ zoochosis นี่ส่วนต่อมานะครับแล้วก็เจ้าฉลามโอ้อยู่ตรงนี้ครับกำลังไล่กินปลาเล็กอยู่ฉันจะกินปลาเล็กเป็นอาหารฉันหิวเออหิวมากเลยเหรอเพื่อนเอ้ยติดกระจกอีกแล้ว ตรงนี้ชึบโอเคแล้วก็ ผสมผสมผสมเออไหน ออกมาเป็น นี่โอ้ตัวใหญ่มากๆนะครับนั่นก็คือเจ้าฉลาม zoochosis ครับนี่อยู่ไหนวะหัวอยู่ไหนเอ่ย หัวของมันมองไม่เห็นครับตัวใหญ่มากเลยนะครับโอ้โหเจอแต่ข้ามของมันอ่ะโอเคครับเดี๋ยวพี่เจฟลีขอเตรียมปืนก่อนดีกว่าแล้วเราก็จะมาล่าแก๊งนี้ออกไปให้หมดเลยนะครับทุกคนโอ้โหต้องมาสร้างแล้วก็จัดการมันเองเลยนะครับ และนี่นะครับก็คือปืนที่พี่เจฟลีนะครับจะเอาไปตามล่าแก๊งของ zoochosis ในสวนสัตว์แห่งนี้กันนะครับทุกคนโอ้โหเพราะว่าเราทำให้มันกลายพันธุ์แล้วก็ต้องมาจัดการมันเองครับทุกคนโอเคเรามาเริ่มกันดีกว่าอ่า เอ๊ะว่าแต่ตู้แรกของเราก็คืออยู่ในตู้ครับมันน่าจะไม่ทำอะไรเราหรือเปล่าฮึบอยู่ไหนอยู่ไหนอันนี้ไงเนี่ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเอ๊ะวันนี้เพื่อนเออติดใช่ไหมล่ะเออมันติดมันติดเออฉันออกไปหน่อยได้ไหมอ่ะยิงเอาไม่โดนทุกคนมันจะต้องเข้าไปข้างในจริงด้วย มันยิงโดนไหมไม่โดน เออแสดงว่าเราจะต้องเข้าไปข้างในเหรอเนี่ยอุ้ยต้องเข้าไปข้างในจริงเหรออ่ะเข้าไปหน่อยแล้วก็ยิงไม่โดนมันจะโดนมันกินไหมเนี่ย ยิงไม่โดน ฮึบยิงเออโดนเออนี่อยู่ในจระเข้อยู่นี่เหรอมันติดมันติดยิง ไม่โดนยิง ยิงอ่าเรียบร้อยโดนครับ เออเรียบร้อยนะครับสำหรับตู้ในโอจัดการง่ายมากเพราะว่ามันมันตัวใหญ่กว่าตู้ครับมันเลยติดครับทุกคนอ่าโอเคตู้ถัดมาเลยครับเตรียมพร้อมเตรียมพร้อม ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นเจ้า hippo แล้วก็ penguin นะครับอยู่ที่ตู้ด้านล่างแห่งนี้ครับกดเอาดิแกนี่กระโดดขึ้นมาแล้วฉันได้กินของมนุษย์มาอยู่แถวๆนี้ละ penguin โอ้โหมันเจอเราแล้วครับทุกคนฮ่ามานี่หน่อยสิเจ้ามนุษย์ฉันจะกินแกฉันหิวเหลือเกินโอ้โหแกเป็นปีศาจนี่โดนไหมไม่โดนครับเฮ้ยทุกคนมันไม่โดนนี่ยิง ไม่โดนอีกละโอ้ยมันโดนพี่เจี๊ยบเอง แล้วก็เฮ้ยไอ้เจ้านี้มันบินอยู่ครับทุกคน penguin ยิงเอาลูกปืนหมดอ่ะ อ๋อลูกปืนหมดแล้วครับทุกคนยังไงดี โอ้ยหมดเร็วเหลือเกินอ่ะขอเปลี่ยนปืนหน่อยละกันเอาเป็นปืนนี่อ่าไฟฟ้าหน่อย ว่าแต่มันจะยิงไงให้โดนครับทุกคนมันอยู่ข้างในอ่ะ ยิงอย่างไรให้โดนไหมโดนไหมเฮ้ยโดนโดนเออโอเคตัวถัดมาของเรายิง ไม่โดนไอตัวนี้ ไอตัวนี้น่าจะจัดการยากโอ้ดูน่ากลัวมากอยู่ใกล้มันเลยนะครับทุกคนตอนนี้ยิงไม่โดนอีกแล้วครับ ไอตัวนี้เราอยู่ใกล้มันมากเลยนะครับแต่ว่าไม่โดนอ่ะเออทำไงดี ขอเข้าไปในตู้หน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็เตรียมปืนอ่ะ นี่เอาปืนอัดลมของเราแบบว่าลมเน้นๆเลยนะครับขอเข้าไปตู้หน่อยแล้วกันครับกดนี่อ่ะมาดิ มาดิ เข้ามาดิครับเรียบร้อยโอ้โหเป็นซากศพไปเลยนี่โอ้โหอ่าก็ถือว่าไม่ยากเท่าไหร่นะครับสำหรับสองตัวนี้เพราะว่ามันติดอยู่ข้างในมันเลยวิ่งตามล่าพี่เจฟลีไม่ได้นะฮะ ต่อมาก็จะเป็นสวนสัตว์ที่อยู่ข้างนอกครับทุกคนได้เวลาออกมาตามล่าพวกมันอยู่ข้างนอกแล้วตรงไหนเอ่ยสวนสัตว์ของเราอันนี้ลงไปข้างล่าง น่าจะต้องทางขึ้นไปอ่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ทางขึ้นไปด้านบนครับทุกคน เอ๊ะเอ้ยได้ยินเสียงไหมเอ้ยเสียงมาแล้วอุ้ยเสียงมาก่อนเลยครับเอ๊ะอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเอ่ยอุ้ยแผ่นดินสะเทือนอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหเดี๋ยวอุ้ยน่ากลัวมากมาทางไหนวะเนี่ยเดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อน มันมาแล้วครับทุกคน อยู่ไหนเอ่ย แผ่นดินสะเทือนเลยครับทุกคนมันกำลังมาตอนนี้ขอซุ่มอยู่ตรงนี้ก่อน มาแล้วมาแล้วเริ่มมาแล้ว มาเริ่มมาแล้วเดี๋ยวพี่เจฟลีขอดูหน่อยเดินดูหน่อย ปึ๊บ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 เออนี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้วสิงโตเออยิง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 โอ้ยช่วยด้วยโอ้ยโดนมากินเลยโอ้ยิงไม่โดนสักทีโอ้เจ้าสิงโตนะครับกินพี่เจฟลีก่อนเลยแล้วเราก็มาเกิดอยู่ตรงท่าเรือครับทุกคนโอ้โหต้องไปตามล่าใหม่ครั้งหนึ่ง โอ้เมื่อกี้คือแบบว่าเจ้าสิงโตครับทุกคน ดูแบบว่าน่ากลัวมากๆครับเอ้ยเฮ้ยมาอีกแล้วอุ้ยเจ้าสิงโตมันวิ่งเร็วสุดแน่เลยมามาก่อนเพื่อนเลยอ่ะมาดิมาดิปืนพร้อมปืนพร้อมมามาดิมาดิ เจอปืนอารมณ์หน่อยอ่าอยู่ไหนอยู่ไหน แล้วที่เหลือล่ะเพื่อนของแกอยู่ไหนเอ่ยเจ้าสิงโต มาพร้อมโอ้ทุกคนแผ่นดินแบบว่าสะเทือนเลยนะครับ ถือว่าโอ้ยมาแล้วโอ้ยกี่ตัววะเนี่ยโอ้ยมาแล้วเพียบเลยเพียบเลยเตรียมพร้อมเตรียมพร้อม มาแล้ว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 เตรียมพร้อมโอ้ยถอยก่อนถอยก่อนเอ้ยมาแล้วเอ้ยเดี๋ยว ยิงโดนไหมโดนไหมไม่แน่ใจว่าโดนหรือเปล่าครับเตรียมพร้อมเตรียมพร้อม ไม่แน่ใจว่าโดนหรือเปล่า ฮึบฮึบฮึบอ่ะโดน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 มันมาแล้วครับเจ้าหมูปีศาจหมูนี่ยิงยิงเออนี่แน่ยิงโอ้โดนโอ้เรียบร้อยโอ้โหโคตรน่ากลัวเลยครับโอ้โหแล้วก็ยังมีอีกครับเดี๋ยวเราจะเดินไปตรงได้ปะเนี่ยยังมีเพียบเลยตอนนี้นะครับแผ่นดินสั่นอยู่นะครับทุกคนเออว่าแต่มีอะไรอีกวะเนี่ยโอ้โหแผ่นดินสั่นอยู่ตอนนี้โอ้ยแผ่นดินสะเทือนมีอะไรอีกเอ่ยมีอะไรอีกมีอะไรอีกตรงนี้ ฮึบฮึบเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงอยู่ไหนเสียงเสียงเสียงถอยก่อนถอยก่อนอยู่ไหนมาแล้วมาแล้วยิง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 เอ้ยโอ้ยเกือบครับทุกคนโอ้โหเป็นเจ้าหมาป่าครับทุกคนโอ้โหวิ่งมาได้น่ากลัวมากเลยเฮ้ยมีเจ้าหมาป่าด้วยโอ้โหแล้วข้างล่างมีอะไรบ้างวะเนี่ยแผ่นดินยังสะเทือนไม่หายครับอ่ะมายังมาอีกหรือยังมาอีกหรือยัง ฮึบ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 จะเจออะไรอีกอึบอึบอึบค่อยๆไปค่อยๆไปโอ้เพียบเลยครับนี่ไงนี่ไงอะไรบ้างวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเพียบเลยนะครับนี่ไงโอ้กอริลล่ากอริลล่าเฮ้ยยิงยิงกอริลล่านี่นะยิงยิงเฮ้ยมันกระโดดมาแล้วเฮ้ยไม่ไม่ไม่นะไม่นะยิงยิงโดนไหมโดนไหมโดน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 โอเคโอเคโอเคมีกอริลล่าครับแล้วก็มีแพนด้าตรงนู้นครับมันติดอยู่เฮ้ยแต่ว่าตอนนี้อูนี่ไงรู้ละทำไมแผ่นดินสะเทือนนี่แน่ เจ้าแรดนี่ยิงโดนไหม ไม่โดนครับทุกคนยิงเฮ้ยลูกปืนหมดลูกปืนหมดเปลี่ยนปืนด่วนเปลี่ยนปืนด่วน ยิง ไม่โดนยิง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 อ่านี่โดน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 โอเค เหลือเจ้าแพนด้าครับ ต้องเป็นปืนอันนี้แล้วแหละปืนลมครับฮึบอยู่ไหนแพนด้าเอ้ยมันติดเอ้ยเราโชคดีนะครับที่มันติดยิงเรียบร้อยโอ้นี่คือซากศพของเจ้าแรดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีตรงนี้อีกครับทุกคนอุ้ยเดี๋ยวมันรู้หรือยังว่าเราแอบมาตรงนี้อ่าเราจะต้องแอบแอบไปส่องหน่อยครับว่ามันอยู่ตรงนี้ไหมเอ๊ะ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้ละเอาโดรนเอาโดรนครับทุกคนบินโดรนดีกว่าอ่ารู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วเราจะเอาโดรนนะครับบินไปสำรวจมันหน่อยสิ มันอยู่ตรงนั้นไหมฮึบ ชื่อโอ้อยู่อยู่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโดรนโดรนของเราบินชนอะไรวะเนี่ยเฮ้ยอยู่จริงด้วยครับทุกคนนี่ไงโอ้อยู่เพียบเลยนะครับโอ้นี่ไงนี่ไง เพียบเลยครับทุกคนโอเคแสดงว่ามันอยู่ตรงนี้เพียบกันเลยโอเคเตรียมพร้อมเตรียมรับมือ อ่าปืนของเราเตรียมพร้อมฮึบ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 ค่อยๆไป เอ้ยมาแล้วมาแล้วมารู้แล้วโอ้ยมารู้แล้วครับทุกคนเฮ้ยมาแล้วโอ้ยมาทีเดียวเลยเหรอเนี่ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นนะถอยก่อนถอยก่อนติดโอ้ยติดอะไรวะเนี่ยถอยก่อนถอยก่อน มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วเจ้าจิงโจ้ ช้างช้างช้างโอ้ยมาแล้วตัวใหญ่จังยิงนี่นี่แน่เปลี่ยนปืนด่วนเปลี่ยนปืนด่วนเปลี่ยนปืนด่วนปืนไฟฟ้าปืนไฟฟ้า อ่าเอ้ยเอ้ยช่วยด้วยโอ้ยโดนไอ้เจ้ากวางกินโอ้ยเรียบร้อยเราต้องมาเกิดใหม่ตรงนี้ครับทุกคนโอ้โหเมื่อกี้นะครับพี่เจฟลีโดนเจ้ากวางซูโคซิสกินไปนะครับดูโคตรน่ากลัวเลยนะครับทุกคนอ่ะโอเคเออนี่ไงเจอแล้ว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 เฮ้ยเฮ้ยมันเจอยังเฮ้ยมันไม่เห็นเรามันไม่เห็นเราเฮ้ยทุกคนมันเดินหนีเมื่อกี้เฮ้ยเฮ้ยมันไม่เห็นเราครับเฮ้ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเห็นหรือยังมันรู้หรือยัง มันรู้หรือยัง เอ๊ะ รู้หรือยังอู้มาแล้วมันรู้แล้วมันรู้แล้วนี่รู้แล้วก็ยิงเลยรออะไรเราโอ้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีแมงมุมด้วยเฮ้ยนี่ไง ยิงไม่นะยิงอุ้ยเก็บสองเก็บสองเปลี่ยนปืนด่วนเปลี่ยนปืนด่วนเก็บสองหมดหรือยังหมดหรือยัง เอ้ยเอ้ยหมดหรือยังฮึบฮึบเอ้ยชึบชึบโอ้เรียบร้อยเย้ ในสุดพี่เจฟลีก็สามารถจัดการกับแก๊งของซูโคซิสได้ทั้งหมดเลยนะครับอูดูน่ากลัวมากนะครับแบบว่าน่ากลัวที่สุดเลยโอ้โหอ่ะยิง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 เนี่ยยิงซ้ำยิงซ้ำนี่แหละยิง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 อ่าโอเคครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับพี่เจฟลีด้วยนะครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย